อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับภารกิจรวยแหลกนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่หินมากๆ ยากมากๆนะครับ ก็คือภารกิจเก็บน้ำยาเพิ่มพลังขวดใหญ่ได้ สิบเอ็ด ขวด ซึ่งถ้าไปเล่นใน อี พี หนึ่งเนี่ย อี พี หนึ่ง มันให้มาแค่ สิบ ขวดนะครับ ถึงแม้เราจะวิ่งวนด่าน อี พี หนึ่ง ได้เนี่ย แต่มันก็ไม่มีขวด potion ให้เก็บนะครับ ผมก็เลยลองไปวิ่ง อี พี สาม ดู ซึ่ง อี พี สาม เนี่ยมันจะมีถ้าผมจำได้นะ น่าจะมีอยู่ แปด ด่าน ก็คือมีทั้งหมด แปด ด่านนะครับ แล้วก็มี เออ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ ก็ใน อี พี สาม เนี่ยมันจะมีทั้งหมด แปด ด่านนะครับ แต่มี potion มาให้แค่ เจ็ด ขวดนะครับ ซึ่งผมลองคิดดูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถวิ่งวนด่าน เอ้ยไม่ใช่สิ ซึ่งด่านสุดท้ายของ episode สาม เนี่ย มันจะ มันจะมี potion สอง ขวดให้เก็บนะครับ ตรงประมาณกลางๆด่านอ่ะ ของด่านสุดท้ายอ่ะ มันจะมี potion สอง ขวดให้เก็บ ซึ่งอยู่ใกล้กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บตรงเนี้ยก็จะเป็น เก้า ขวด ถูกไหมครับ ก็จะเป็น เก้า ขวด แต่ถ้าเกิดเราวิ่งวนด่าน อี พี สาม อีกรอบนึง เรามาที่จุด potion อีก สอง ขวดเนี่ย ก็จะเก็บได้เป็น สิบเอ็ด ขวดพอดีเลยนะครับ ซึ่งผมจะลองทำแบบนี้ไง สรุปคือ ผมก็วิ่งไปไม่ถึงครับ ก็คือผมวิ่งวนด่านได้แต่ไปไม่ถึง potion นะครับ ก็คือสาเหตุที่ผมไปไม่ถึงคือ เพราะว่าผมชนสิ่งกีดขวางไง คือชนสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งอ่ะ ก็คือผัดแรกเนี่ยชนไป สอง ครั้ง แล้วก็ผัดสุดท้ายเนี่ยผัดที่สองเนี่ยผมชนไปอีก สอง ครั้ง ก็คือไปไม่ถึง potion ในรอบที่สองนะ potion สอง ขวดนั่นน่ะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมถึง potion ได้เนี่ย ผมก็จะผ่านภารกิจนี้ไง ผมก็เลยอยากจะมาปรึกษากับเพื่อนๆนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนมาถามคนเนี้ยมาถามผมเยอะมากนะครับว่าพี่จะผ่านยังไงไอ้ภารกิจเนี้ยนะครับ ก็ผมก็จนปัญญาคิดจริงๆ เพราะว่า ผมใช้คุกกี้ตัวนี้วิ่งนะ อ่ะผมจะใช้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมใช้เซตไหนในการวิ่งนะครับ อืม หาสัตว์เลี้ยงนิดนึงครับ นี่ครับ ลูกแก้วจิ้งจอก สมบัติที่ผมใช้นะครับก็คือ เป็นกระป๋องเขียวแล้วก็กระป๋อง เนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็มัฟฟินนะครับผมใช้สมบัติตามนี้ แล้วก็สุ่มสมบัติงานช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็คือผมนี่ซึ่งคุกกี้ตัวเนี้ยมันมันจะกันชนได้นะครับ ถ้าเกิดคุกกี้ตัวนี้มันมีโล่นะครับ แต่ถ้าเกิดโล่มันแตกปุ๊บ ก็ต้องรอมันชาร์จ ต้องรอเกจมันเต็มโล่มันถึงจะกลับมา แต่ถ้าระหว่างโล่มันยังไม่กลับมา แต่เราไปชนเนี่ย เราก็จะเสียเลือด เอ้ย เสีย โอ้ย เสียเลือด ไปพูดว่าเสียเลือด แล้ววิ่งผลัดผมก็ใช้ตัว พูดอัคคี พูดอัคคีเนี่ยมันจะฟื้นพลังให้แปดรอบนะครับ สรุปคือก็ไปไม่ถึงอยู่ดี เพราะว่าผมชนเยอะมาก ถ้าผมไม่ชนเนี่ย เอออย่างน้อยก็มีสิทธิ์ไปถึงโพชั่น ในรอบที่สองได้นะครับ ก็สรุปตรงนี้คือก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเสนอกันเข้ามาว่าควรจะใช้คุกกี้ตัวไหนดี แล้วก็ใช้สมบัติอันไหนถึงจะไปถึงโพชั่นในรอบที่สองได้นะครับ เนี่ยครับ อี พี สาม เพราะว่าผมอยากเล่น อี พี สาม ไงนะครับ ซึ่งผมก็ไปไม่ถึงโพชั่นในรอบที่สองไง ก็เลยแบบก็เลยไม่ผ่านภารกิจนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเสนอกันเข้ามานะครับว่าควรจะใช้สมบัติอะไรใช้คุกกี้ตัวไหนวิ่งวิ่งผลัดสองใช้ตัวไหนผลัดแรกใช้ตัวไหนก็อยากจะให้เพื่อนๆเสนอกันเข้ามานะครับ ก็ ถ้าผมไม่ผ่านถ้าเพื่อนๆเสนอมาผมก็ยังไม่ผ่านอีกผมก็จะเลิกเล่นผมก็จะเลิกทำภารกิจนี้เลยนะ ก็คือผมก็จะสิ้นสุดแค่ภารกิจเก็บเยลลี่ติดปีกแค่นี้พอนะครับ ที่จริงมันยังมีภารกิจต่ออีกนะนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมดร้อยภารกิจนะครับ ก็ในเมื่อผมทำไม่ครบ ผมก็ช่างมันครับ ก็คือเพราะยังไงผมก็ทำไม่ครบอยู่แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองเสนอเข้ามานะครับ วิธีผ่านนะครับ สวัสดีครับ